สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่เกิดราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษ พระอังคารเลขสาม เป็นดาวเจ้าเรือน สีชมพูค่ะ เป็นสีประจำราศีเกิด ผู้ที่ต้องการสวมใส่นะคะ หินมงคลหินนำโชคนะ จะเป็นโรสควอตซ์ โรโดโคไซต์นะคะ หรือว่าจะเป็นฮกลกซิลก็ได้นะจ๊ะ อะไรดีๆจะได้เข้ามาค่ะ เมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ ก็คือเดือนพฤษภาคม จะมีดาวตรีเทพนะคะ ท่านโยกย้ายจากราศีค่ะ จะมีพระพฤหัส พระอัง พระ เอ่อ พระพฤหัส พระราหู แล้วก็พระเสาร์นะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง มาดูซิว่าเดือนนี้นะ จะมีอิทธิพลมีผลอะไรกับชีวิตคุณบ้างนะคะ ดวงชะตาของคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยค่ะ เรื่องการงาน การงานช่วงนี้ค่ะ ท่านบอกว่า ช่วงนี้นะคะ เป็นงานที่คนที่ทำงานเกี่ยวกับงานประจำนะคะ หรือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ค่อนข้างมั่นคงค่ะ เป็นงานอะไรที่เหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ย ชาวราศีเมษ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเหมือนกับว่าทำอะไรค่อนข้างหนัก ค่อนข้างเหนื่อย ช่วงนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่รีแลกซ์ เป็นอะไรที่ งานที่คุณตั้งแพลน ตั้งเป้าหมายไว้อะค่ะ มันจะเป็น step ไปแล้วนะ มันจะเป็นเหมือนกับว่า เอ่อ มัน run ไปของมันเองอะค่ะนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานประจำนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตาให้การสนับสนุนกับโปรเจกต์ที่คุณยื่น ซึ่งอย่างที่บอกว่ามาจากความรู้และก็ความสามารถของตัวคุณเอง ส่วนธุรกิจ เอ่อ การค้าส่วนตัวของคุณนะคะ ธุรกิจการค้าก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง <coughs> นะคะ ขึ้นมา The Lover ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะ จะทำอะไรนะคะ กำไรกำไร เหมือนกับว่าคุณค้าขาย แล้วก็จากที่บอกว่าธุรกิจส่วนตัว จะมีกำไรกำไรเป็นกอบเป็นกำค่ะ จะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง ซึ่งอย่างที่บอกว่างานของคุณมันเป็น step แล้วนะคะ เงินก็จะเข้ามานะคะ ก็คือเหมือนกับว่าแทบจะเข้ามาตลอดเวลาเลยนะคะ กับสิ่งที่คุณเหมือนกับว่าวางเป้าหมายวางแผนไว้นะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพช่วงนี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับระบบ เอ่อ ระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ระบบทางเดินไหลเวียนของเลือดนะคะ ช่วงนี้นะ ทำอะไรไม่ควรทำอะไรที่นานๆ นั่งนาน นอนนาน หรือว่า เอ่อ ทำกิจกรรมอะไรที่มันนานๆค่ะ ควรจะรีแลกซ์กันบ้างนะจ๊ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักช่วงนี้ค่ะ ขึ้นมา อืม ท่านบอกว่าให้คนที่เป็นคนโสดนะคะ โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ย เรื่อง ความรักเหมือนกับคุณต้องมีการแข่งขันต้อง เหมือนกับไปมาหาสู่ต้องอะไรอะค่ะ ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็จะเดินทางไกลด้วยนะคะ ซึ่งระยะทางไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้ายังไงแล้วนะ มันต้องใช้เหมือนกับว่า กำลังแรงกายแรงใจค่อนข้างเยอะค่ะ คุณคนโสดคะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ค่ะ ให้ระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ เรื่องการที่มีความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกันนะ ถ้ายังไงก็เอาใจใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะจ๊ะ อะไรๆก็จะโอเคขึ้น โฟลว์ขึ้นนะจ้ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องพิเศษพิเศษ ดูซิว่าตรีเทพท่านโยกย้ายจากราศีนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณเป็นพิเศษภายในเดือนมิถุนายนนี้บ้างนะคะ ชาวราศีเมษนะค่ะ ขึ้นมาค่ะ ท่านบอกว่าช่วงนี้นะ จะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอย่างที่บอกนะ มันมาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ความรู้ความสามารถของตัวคุณเองให้ถูกช่องถูกทาง หยิบจับอะไรอย่างที่บอกนะคะ เรามีความรู้ความสามารถมาก เอ่อ หลากหลายช่องทาง เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าเอาตรงนี้มาผสมตรงนี้ เอาตรงนี้มาทำตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ ยังไงลอง ลองพินิจพิเคราะห์พิจารณาดูนะคะ อะไรๆก็จะ จะโฟล์ขึ้นแล้วก็ลื่นไหลขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่บอกว่าพอตัวคุณเองมีความรู้ความสามารถเยอะอย่างเงี้ยค่ะนะคะ คนก็จะเข้ามาหลากหลายมากหน้าหลายตา คนรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างมาร่วมการลงทุน เพราะฉะนั้นคือยังไงแล้วนะ ให้พิจารณาให้พินิจพิเคราะห์เป็นพิเศษนะจ๊ะค่ะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีเมษแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีเมษค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักด้วยนะจ๊ะ ก็ขอจบคำทำนาย ขอขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ